ท่านจงถวายทานในสงฆ์เถิด เมื่อท่านถวายทานในสงฆ์อยู่จิตจักเลื่อมใส ท่านเป็นผู้มีจิตอันเลื่อมใสแล้วภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ สังฆทานดีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทานประจำสกุลวงศ์ข้าพระองค์ยังให้อยู่ แต่ว่าทานนั้นข้าพระองค์ให้เฉพาะหมู่ภิกขุผู้เป็นอรหันต์หรือผู้ปฏิบัติอรหัตตมรรคที่อยู่ป่า ที่ถือบิณฑบาต ที่ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัตร คหบดีข้อที่จะรู้ว่าคนเหล่านี้เป็นพระอรหันต์หรือปฏิบัติอรหัตตมรรคนั้นเป็นสิ่งที่รู้ได้ยากสำหรับท่านผู้เป็นคฤหัสถ์ผู้บริโภคกาม ผู้ยังมีการนอนเบียดบุตรบริโภคใช้สอยกระแจะจันและผ้าจากเมืองกาสี ทัดทรงมาลาและเครื่องกลิ่นและเครื่องผัดทา ยินดีอยู่ด้วยทองและเงิน คหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัด ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมากมีวาจาไม่แน่นอนมีสติลืมหลงปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยองค์นั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นวัด ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมาก มีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยองค์นั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดี บิณฑบาตเป็นวัดก็ดี ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัดก็ดี นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ฟุ้งซ่านถือตัวกลับกลอกพูดมาก มีวาจาไม่แน่นอน มีสติลืมหลง ปราศจากสัมปชัญญะ ไม่มีสมาธิ มีจิตหมุนไปผิด มีอินทรีย์อันปล่อยแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นควรถูกติเตียนด้วยองค์นั้นๆคหบดีถึงแม้ภิกขุจะเป็นผู้อยู่ใกล้บ้านก็ดี บิณฑบาตเป็นวัดก็ดี ฉันในที่นิมนต์ก็ดี ถือผ้าบังสุกุลเป็นวัดก็ดี นุ่งห่มคหบดีจีวรก็ดี ถ้าเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านไม่ถือตัวไม่กลับกลอกไม่พูดมาก มีวาจาแน่นอนมีสติตั้งมั่น มีสัมปชัญญะ มีสมาธิ มีเอกัคคตาจิต สำรวมอินทรีย์ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นอันใครๆควรสรรเสริญด้วยองค์นั้นๆเอาละคหบดีท่านจงถวายทานในสงฆ์เถิด เมื่อท่านถวายทานในสงฆ์อยู่จิตจักเลื่อมใส ท่านเป็นผู้มีจิตอันเลื่อมใสแล้วภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกายจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ จำเดิมแต่วันนี้ไปข้าพระองค์จะถวายทานในสงฆ์